เผ็ดปากโปคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อยากกินเผ็ดๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับอีสาน พาแซ่บ มา มื้อนี้สิพามากินตำมาม่าแบบรวมเด้อพี่น้อง ใส่ลูกชิ้น ใส่หมึก ใส่หอยโข่งทะเลพี่น้องค่ะ ใส่ผักค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินนำกัน น้ำปลาร้าแบบแซ่บมาก แซ่บพี่น้อง ผักกะบ่หลายเด้อพี่น้องค่ะ เพราะว่าตำในนี้แล้วค่ะ หมึกนัวมาก มา มา แก้เมารถพี่น้อง พาลูกไปเที่ยวเมารถ เผ็ดปากโปคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้อยากกินเผ็ดๆ มีผักหน่อยนึง ผักสดก็ได้ ชะอมกับมะเขือ พี่น้อง ตำใส่หน่อไม้พร้อม มีไข่ต้มพร้อมพี่น้องลูกหนึ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำมาม่า เผ็ดคักค่ะพี่น้อง หอยโข่งทะเล เผ็ดคักพี่น้อง บักพริกเป็นขีดพุ้นนะ มันค่อยส่วงวะ ส่วงวะ แก้เมารถ ส่วงละแท้พี่น้อง กินไปนำทั้งน้ำหูน้ำตาออกปะนี่พี่น้องเอ้ย กินแล้วแล้วก็แล่นหายาธาตุน้ำขาวต่อไปนี่พี่น้อง